หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ ผมโค้ชจักรนะครับ ก็วันนี้จะพูดถึงเหตุผลที่โปรลีกรอบนี้จะตึงที่สุด ข้อแรก ก็คือเพราะว่ามันคือโปรลีก นี่แหละครับ ข้อสองก็คือ โปรลีกมันเป็นพื้นที่ไปต่อ PCS คืออันนี้เราอันนี้เราพูดเหมือนกับว่าเขาเรียกว่า ให้คนอื่นเข้าใจพื้นที่โปรลีกนะว่าทำไมถึงตึงอ่ะมันเหมือนกับว่าไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า คือคนที่เข้าใจอยู่แล้วอ่ะเอาให้เขาเอาให้เขาคนอื่นบอกเข้าใจด้วย ก็คือมันเป็นพื้นที่ไป PCS ซึ่งแข่งขันกันดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือแต่ก่อนอ่ะโปรลีกมันจะไป PCS ห้าทีมเลยนะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยพอมันมี พี ที โอ เกิดขึ้น เอ่อ pubg Thailand Open อ่ะเกิดขึ้นสล็อตโปรลีกมันก็จะไปแบ่งไปที่นู่นหนึ่งสล็อต แล้วพอตอนหลังเนี่ยมันจะกลายเป็นสอง สองสล็อตแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้โปรลีกจะมีสามสล็อตที่ดีที่สุด ไป PCS คือ pro player ทุกคนมันต้องไป PCS มันไม่ใช่ว่าได้แชมป์โปรลีกแล้วแล้วแบบพอ มันต้องไป PCS PCS ก็คือระดับเอเปกนะ อ่าเพราะฉะนั้นด้วยการด้วยที่สล็อตมันเหลือสาม สามสล็อตเนี่ย จากเดิมที่เราเคยเล่นกันเอาแค่ top ห้าพอ ตอนนี้มันไม่พอแล้ว มันต้องเป็น top สาม top ห้าคือคุณได้ที่สี่ที่ห้าไม่มีความหมาย คือแค่พูดถึงว่า top สามอ่ะแบบว่าเฮ้ยเขาแข่งกันแล้วเราเอาสามทีม มันแค่นี้มันก็เดือดแล้วแล้วทีมที่มันคว้าได้มันเยอะแยะหมดเลย ลองดูนะว่ามันมีทีมไหนที่มันที่เราคิดว่าเฮ้ย top สามได้ มันจะมีเต็มไปหมดเลย มีเกือบหกเจ็ดทีมอ่ะ คือเราพูดปุ๊บเฮ้ยทีมนี้ก็เก่งทีมนี้ก็เก่ง คือเราเรามองว่ามันมันเป็นพื้นที่ที่ มีหลายทีมแย่งกันอ่ะ มันเลยรู้สึกเดือด ทีนี้เหตุผลข้อที่สามก็คือพูดถึง PCS ก็พูดพูดถึง PCS หน่อยก็คือ PCS เนี่ยมันเป็นรายการต่อจากโปรลีก pro player ไทยทุกคนอ่ะต้องไประดับ PCS พอไป PCS แล้วอ่ะมันถึงพื้นที่ไปต่อมันคือ พี จี ซี เพราะฉะนั้นคนที่เล่นเกมนี้ทุกคนเนี่ยอยากไป พี จี ซี ถูกไหม อยากไป พี จี ซี ทุกคน ซึ่งคุณจะต้องไปเก็บ พี จี ซี point ที่ PCS เพราะฉะนั้นทีมบางทีมที่ยังไม่มีคะแนน พี จี ซี point อ่ะ ยังไม่มีคะแนน พี จี ซี พี จี ซี point เนี่ยมันต้องไปเอาที่ PCS เท่านั้นทำไมอ่ะแล้วโปรลีกไม่ได้ก็ พี ที โอ ก็ได้นี่คือจะบอกในมุมของคนทำงานว่า ไม่มีทีมไหนอยากจะเล่นอยากจะมุ่งไปเล่น พี ที โอ ตั้งแต่แรก ไม่มีทีมไหนอยากจะเล่นขนาดนั้น เพราะว่า โปรลีกแข่งหกสิบเกมนะเหนื่อยไหมเหนื่อยมาก แล้วถ้ามันถ้ามันได้ที่สี่หรือที่ห้าเนี่ยแบบเฉียดๆอ่ะแล้วมันต้องเล่น พี ที โอ อีกอ่ะ พี ที โอ นี่แข่งอีกห้าสิบเกม เอ่อหกสิบบวกห้าสิบเท่ากับร้อยสิบเกม มันเหนื่อยมากนะในแง่ของ ของการทำงานในแง่ของการที่นักกีฬาจะต้องโฟกัสแต่ถามว่าถ้าถ้าตกไปแล้วมีทางเลือกไหมก็ไม่มีแหละก็ต้องก็ต้อง พี ที โอ นั่นแหละถูกป่ะถ้าถ้ามันไม่ได้ก็ พี ที โอ นั่นแหละแต่ว่านักกีฬาจะเต็มที่กับ PCS มาก เป็นพิเศษเหตุผลข้อที่สี่ คือทีมโปรลีกเนี่ยแข่งด้วยกันมานาน ก็ก็ใช่ จริงๆแล้วมันเขาเรียกว่ารู้ไส้รู้พุงกันที่สุดแล้วอ่ะแล้วเอ่อประสบการณ์อะกินกันไม่ลงหมายถึงว่าทุกคนต่างอ่านเกมได้ดี จนกระทั่งว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งว่ามันมันไม่สามารถมีทีมที่ผูกขาดการเป็นแชมป์ได้นานเห็นไหมเราสังเกตว่าแชมป์จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆมันก็อาจจะมีนะบางทีมที่ได้แชมป์สองครั้งอย่างเอ่อสมัยก่อนก็เพิ่มมูสองครั้งบุรีรัมย์สองครั้งใช่ปะ เอ เอ ได้ครั้งแรกอาจจะได้บ้างอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะไม่ใช่พื้นที่ที่ผูกขาดขนาดนั้นนะในความรู้สึกนะเพราะฉะนั้นมันเลยเขาเรียกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วแล้วด้วยเกม พับจี เองมันเป็นเกมที่เขาเรียกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้หมายถึงว่าอยู่มันจะมีบางทีมที่แบบว่าฟอร์มดีขึ้นมาก็ได้อาจจะมีบางทีมที่ไม่คาดคิดมาก่อนมาปาดแซงหน้าก็ได้เพราะฉะนั้นการแข่งด้วยกันมานานอ่ะมันก็อาจจะเป็นโอกาสของทีมที่เราไม่ได้สนใจก็ได้คือเรารู้กันและกันหมดแต่มันมีทีมที่แบบว่าเราไม่ได้ศึกษาเขาอ่ะมันอาจจะมีทีมนั้นขึ้นมาก็ได้เออเราแข่งด้วยกันมานานก็หมายความว่าเราตัดคะแนนกันเองดีก็ได้เออมันก็เกิดขึ้นได้ข้อหกไม่ใช่ข้อหกนี่ข้อห้าคือ พี จี ซี ทีมจาก พี จี ซี ขึ้นมาห้าทีมใช่ปะซึ่งห้าทีมเนี้ยมันมีทีมอยู่ทีมหนึ่งที่แบบว่าทุกคนคงแบบว่าว้าวมากกับผลผลงานที่ผ่านมาโดยเฉพาะเอ่อแข่ง PCS ล่าสุดเขาเป็นรองแชมป์นะก็คือ ที ไฟว์ นี่คือตอนนี้ทุกคนคงไม่มีใครแบบว่าดูแข่งแล้วจะไม่พูดถึง ที ไฟว์ เพราะว่าทั้ง scrim ทั้งแชมป์รายการเล็กๆต่างๆหรือว่าแชมป์ พี ดี โอ หรือว่ารองแชมป์ PCS เนี่ยคือรองแชมป์ PCS หกเนี่ยมันเซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่าเขาเป็นทีมจะเขาเป็นทีมตอนนั้นก็คือ tier เขาอ่ะมันคือทีมจากลีกล่างเป็นทีมจาก พี ดี โอ ถูกป่ะซึ่งจะไม่ค่อยมีจะเรียกว่าอะไรไป PCS อ่ะจะไม่มีใครคาดหวังผลงานดีเท่าไหร่หรอกแต่ปรากฏว่าเขาได้ถึงที่สองอ่ะเขาเขาไปครั้งนั้นเขาได้ถึงที่สองเพราะฉะนั้นผลงานเขาถือว่าเป็นผลงานของดาวรุ่งมากคือคือผลงานที่ดีมากแล้วมันมันเขาเรียกว่าอะไรผลงานทั้งปีโดยรวมก็ดีอีกเพราะฉะนั้นเมื่อมีน้องใหม่ขึ้นมาหนึ่งทีมแล้วเป็นทีมที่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 โหดมากเนี่ยมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของทีมเก่าที่เคยรู้กันว่าเออตรงนี้ใครอยู่นี้ใครอยู่ตรงนั้นนะใครอยู่ตรงนี้นะเออมันอยู่ๆมันมีทีไฟขึ้นมาเออมันอาจจะเกรงกลัวได้โดยเฉพาะในตอนนี้ทุกทีมรู้หมดแล้วว่าทีไฟมันมีความสามารถอะไรบ้างเล่นสไตล์ไหนบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกทีมก็จะโฟกัสน้องใหม่เนี่ยเต็มที่จริงๆเขาไม่ใช่น้องใหม่นะเพราะว่ามันมี ไอ จี แอล คือชื่อเขาอะน้องใหม่แต่ ไอ จี แอล เขาก็ เจ็ด จี อาร์ ก็เล่นเล่นในเล่นในโปรลีกนี่มาเยอะแล้วแล้วแชมป์ตั้งกี่ครั้งแล้วกับสมัยโตเกียวสไตรเกอร์ใช่ปะแล้วก็ เอ็ม เอส ซี ก็แชมป์ตั้งกี่ครั้งแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ถือว่าทีมน้องใหม่แต่แต่เราคิดว่ามาจาก พี จี ซี ก็ถือว่าเป็น เป็นจะบอกว่าเป็นน้องใหม่ก็ได้อะไรเงี้ยเป็นน้องใหม่จาก พี ดี ซี อะไรเงี้ยแต่จะบอกเลยว่าโหดมากแล้วก็อยู่ๆมันมีทีมนี้ขึ้นมาในโปรลีกอะบอกเลยว่าสนุกแน่นอน คือตื่นตาตื่นใจอะบอกเลยตื่นตาตื่นใจ เอ่อทีนี้น้องใหม่ก็จะมีอีกก็คือ Full Sense สี่สิบเจ็ด เอ่อ ดี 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 นี่อ่านว่าอะไร ดี ดี เอ เหรอ แล้วก็ Purple Mood อ่าอันนี้ก็เป็นทีมที่ เขาเรียกว่าทีมใหญ่อาจจะไม่ได้ไม่ได้มอง ไม่ได้ไม่ได้มองลึกขนาดนั้นแต่ว่า ก็อย่าง Purple Mood เนี่ยก็ ก็เป็นทีมทีมยิ่งใหญ่เดิมนะถูกไหม แล้วก็ อย่าง Full Sense เนี่ยแต่เดิมมีสปาร์เกอร์ก็เสียให้กับ อี เอ ไปแล้วอย่างสี่สิบเจ็ดเนี่ย ก็ประมาทไม่ได้นะสิ่งที่เห็นดูซ้อมยิ่งยิ่งซ้อมยิ่ง ยิ่งยิ่งเล่นดีอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าฉวยโอกาสเก่งด้วย คือแบบว่าถ้า ถ้าทีมใหญ่บวกกันเนี่ยเขาดูแล้วเขาจะฉวยโอกาสเก่งแต่ดีๆเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยมีข้อมูลเลยแต่ว่าควร ควรพื้นที่ลงน่าดูอยู่เหมือนกัน ก็ จริงแล้วทีมน้องใหม่รู้สึกว่าประมาทไม่ได้สักทีมเลยจริงๆก็ที่เท่าที่ทำทีมมาไม่เลยรู้สึกว่าต้องไม่เคยรู้สึกว่าทีมไหนจะประมาทได้เลยนะข้อต่อไปครับข้อหก ก็มาดูว่าแต่ละสังกัดเขา เขามีการเปลี่ยนแปลงยังไงยังไงบ้างซึ่งอันนี้ก็บอกได้เลยว่าแต่ละสังกัดก็ ลุยเต็มที่ครับก็อันดับแรกคือ เอ เอ แชมป์เก่าอันนี้ก็เปลี่ยนโค้ชเป็นอดีตผู้เล่นที่เคยประดับโลกมาแล้วครับก็คือโค้ชสวิตนั่นเอง แล้วก็ ให้แจนกุลอฟมาเป็น ไอ จี แอล เต็มตัว ทีนี้เราก็มาดูว่าเขาจะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ต่อแต่แต่ผมจะบอกเลยว่าทีมเนี้ยดูอาจจะดูว่ามีปัญหานะอาจจะดูว่า มีปัญหาเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นทีมที่โหดอยู่ดีในในโปรลีกเนี่ยยังไงเขาเขาได้ลงโพสิทีฟเขาได้ลงปิกาโดโดยไม่มีคนงัดเนี่ยยังไงก็โหดอยู่ดีครับ ทีมต่อไปมิด เอ็ม ไอ ที เอส ก็เสริมโค้ชโบ๊ทซึ่งเคยคุม Golden Cat ยุครุ่งเรืองครับ ซึ่ง ตอนนั้นก็ผลงานที่เด่นก็คือเป็นแชมป์ ซี ด้วย ก็จริงๆแล้วโค้ชโบ๊ทเนี่ยน่าจะเป็นยุคเดียวกับผมนะ คือเริ่มตอนที่ผมเป็นโค้ชเดย์เขาก็ทำทีม Golden Cat แล้วประสบความสำเร็จแล้วแต่ผมตอนนั้นยังทำเดย์เห็นแบร์อยู่เลยมั้ง แต่ก็คือค่อนข้างนับถือโค้ชโบ๊ทมาก เหมือนกันนะสำหรับผมนะแล้วก็ ในทีมมิดตอนนี้รู้สึกได้นะว่าเอเอ็กซ์คลูเซีย รู้สึกว่าไป พี เอ็น ซี แล้วอัพพลังมา อัพพลังมาเยอะแล้วก็อาจจะได้พลังจากแฟนคลับเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าไปสัมผัสงานแลนแล้วแบบมีพลังมากขึ้นก็อาจจะเป็น พลังเสริมให้กับทีม เอ็ม ไอ ที เอส ก็ได้ซึ่งทีมเนี้ย เป็นทีมที่มีการเปลี่ยนแปลงหน้าเขาเรียกว่าน่าติดตามตลอดนะหมายถึงว่าแล้วก็พี่วูเขาวางพื้นฐาน ทีมมาแล้วก็เสริมโค้ชมาคราวนี้รู้สึกว่า รู้สึกมาเงียบๆนะแต่ว่าน่ากลัวทีมเนี้ยรู้สึกว่าน่ากลัวอาจจะเป็นทีมที่ยืนระยะได้ได้ยาวอ่ะคือสังกัดเขา เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขามีบทเรียนแล้วเขาแบบว่า เขามีบทเรียนแล้วก็ เอ่อแก้ไขมันมาตลอดอ่ะโอเคทีมต่อไปก็บุรีรัมย์บุรีรัมย์คือโจทย์หินมากเพราะว่ายังเป็นทีมที่ไม่มีคะแนน พี จี ซี point เลยมันหมายความว่าไงหมายความว่า คืออันนี้พูดเร็วหน่อยมันมันหมายความว่าเขาอ่ะจะต้องไปเอาคะแนน พี จี พี จี พี จี point ที่ PCS เท่านั้นซึ่ง มันก็คือเขาอ่ะต้องผ่าน โจทย์ของเขาเลยมันคือต้องเข้า PCS เท่านั้นอ่ะปีนี้เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้เข้า PCS ปีนี้ ไม่ว่าจะทาง พี ที เอส คือทางโปรลีกรอบนี้หรือทาง พี ดี โอ อ่ะก็คือปีนี้เขาจบ เขาก็คือจบการเดินทางของปีนี้แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นคือโจทย์หินมากเขาเลยต้องเข้าได้สถานีเท่านั้นซึ่งปัญหาที่พวกเขาเจอคือเขาเขาเสียตัวหลักไปใช่ไหมแล้วรอบล่าสุดอ่ะเขาแก้ปัญหาไม่ได้คือเขาหาคนมาไม่ได้เขาเลยต้องให้โค้ชลงไปแก้ขัดก่อนทีนี้เขาก็เลยเอาผู้เล่นเขาแก้โจทย์นะ ก็คือเอาทิกซิ่งจาก เอ็ม จี มาซึ่งซึ่งผมมองว่า เป็นเป็นดีลที่ดีที่สุดเลยที่ผ่านมาเนี่ย เอาทิกซิ่งมาเป็นดีลที่ดีที่สุดและเป็นไปได้ที่สุดหมายถึงว่า มันมันเข้ามาปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยบุรีรัมย์กลับมาแล้วเนี่ยเลยรู้สึกว่าเขาอาจจะ กลับมา เป็นทีมระดับ ที่ว่าไป PCS ได้ทุกครั้งได้อีกครั้งอ่ะแต่ผมว่า บุรีรัมย์มาโหดขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยแล้วก็ประสบการณ์ที่ที่ขาดผู้เล่นไปอาจจะทำให้ ผู้เล่นทั้งสามคนที่เหลือตอนนั้นที่เหลืออยู่ ก็อาจจะแบบมีประสบการณ์มากขึ้นว่าเฮ้ย เอาเอาคนนี้เข้ามาแล้วจะทำยังไงดีถึงจะทีมจะกลับไประดับเดิมได้หรือสูงกว่าเดิมได้ซึ่งซึ่งผมมองว่ายังเป็นทีมที่โหดอยู่นะบุรีรัมย์ แม้ว่าแม้ว่าเขาเรียกว่าแม้ว่าจะยังไม่มีคะแนน พี จี ร้อยในในช่วงแรกแต่รอบนี้ผมว่าเป้าหมายมันชัดเจนอ่ะ เอ่อพูดต่อทีมต่อไปชาร์เปอร์ชาร์เปอร์เนี่ยเขา เขาเคยเป็นตอนนี้ล่าสุดก็คือเป็นแก๊งโกลเด้นแคทเก่าใช่ป่ะแต่ว่าออกไป เหมือนปรับไปเป็นสำรองคนหนึ่งมั้งแล้วก็เสริมดาวรุ่งมาหนึ่งคนด้วย ก็ความล่าสุดอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าโจทย์เดียวกับบุรีรัมย์นะ คือเป็นเป็นโจทย์เป็นโจทย์เดียวเลยคือเขาจริงๆแล้วเขาเคยเป็นทีมที่ได้ไป PCS บ่อย ทีมหนึ่งเลยเป็นทีมระดับท็อปเลยทีมหนึ่งเลยแต่ปรากฏว่ามันคงเกิดปัญหาเรื่อง line-up อะไรสักอย่างมันกลายเป็นว่าเขา เขาก็ไปอยู่ระดับกลางๆอ่ะเออทีเนี้ยทุกทีมอาจจะประมาททีมเขาไปก็ได้แต่ผมมองว่าทีมเนี้ยเป็นทีมที่ ยิ่งเล่นยิ่งดีนะหมายถึงว่าถ้าจับจุดได้แล้วอ่ะมาจะมาเรื่อยๆตอนท้ายฤดูกาลนะทีมเนี้ย เพราะฉะนั้นก็คือผมว่าประมาทไม่ได้ทีมเนี้ยอาจจะ เป็นทีมที่อยู่มาตอนท้ายอ่ะ ต่อไปก็ วี พี อี ของโค้ชเฟรมแล้วก็วอร์ดัสของโค้ชบอมคือสองทีมเนี้ยยอมรับว่าไม่ไม่มีข้อมูล มากเท่าไหร่คือ ก็คือคือเห็นแค่การซ้อมอ่ะ ไม่ไม่ได้เห็น ไม่ไม่ได้ไม่ได้เห็นอะไรมากแต่รู้ว่าประมาทไม่ได้เพราะว่า คือโค้ชเขาเป็นเป็นนักพากย์แล้วเป็นนักวิเคราะห์ด้วยอ่ะเขาอาจจะมี วิธีการเล่นมีมีการวิเคราะห์ที่แบบว่ามีประสบการณ์วิเคราะห์มีประสบการณ์การเป็นโค้ชสูงอ่ะเพราะฉะนั้น การที่มันไม่มีข้อมูลมากนักเนี่ยคือการที่ผมไม่มีข้อมูลมากนักเนี่ยมันอาจจะมันอาจจะไม่ดูน่ากลัวอย่างนะที่ว่าเราไม่เข้าใจศัตรูของเราอะไรเงี้ยเออเขาอาจจะมีแผนอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วสองทีมเนี้ย บี พี อี กับวารัสเนี่ยเป็นทีมที่แบบว่า มีการแก้เกมแน่นอนอ่ะ คือเล่นเล่นไปมีการแก้เกมแน่นอนเพราะฉะนั้นเราอาจจะจับทางเขาไม่ถูกเออรู้สึกว่ามันทีมที่ประมาทไม่ได้น่ากลัวแล้วก็จริงๆแล้ว จริงๆแล้วการทำทีมสไตล์ผมนะ จริงๆสไตล์ของทีมเดย์ก็ไม่อยากไม่ได้ประมาทใครอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ เขาเรียกว่าไม่ไม่อยากมีปัญหากับทีมอะไรมากก็คือเล่นไปตามเกมมากกว่า เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสองทีมเนี้ยก็จริงๆก็เป็นสองทีมที่แบบว่า เราเราจริงๆแล้วไลน์ก็ไม่ค่อยเจอกันนะก็ ก็เลยไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่ ทีมต่อไป อ่า อีอารีนาก็เสริมสปาร์เกอร์ขึ้นมาจริงๆแล้วเป็นทีมในโซนของเดย์นะคืออยู่อยู่ใกล้ๆกันรู้จักกัน คือเจอกันบ่อยปะทะกันบ่อยอะไรเงี้ย อ่ารอบนี้เอาเอาสปาร์เกอร์มาแล้วก็เอาฟาร์ลอสไปเป็นโค้ชละ ก็ก็มาดูกันว่า เอ่อจะเปลี่ยนไปมากไหมอันเนี้ยมันเป็นทีมที่ว่าเราต้องตามติดเพราะว่าอยู่อยู่ใกล้กันเราต้องเรียนรู้กัน เพอร์เพมูด มีเอา ไอ จี แอล โยชิโยชิเมนบุรี กลับมาก็ จริงๆก็เหมือนมีเหมือนปัญหาอยู่นะว่าอะไรอัพเขาจะจบยังไงอะไรเงี้ยคือการอยู่ที่ว่าเอา คนที่เหมือนว่าคือพบพบเอ่อโยชิเนี่ยเหมือน เหมือนไปทำเกมอื่นแล้วอะแต่ว่าเอากลับมาก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นโอกาสของเขาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฟอร์มจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนซ้อมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แต่แต่ผมรู้สึกว่า แต่ผมรู้สึกว่าก็ไม่ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะทีมเนี่ยประมาทไม่ได้ โอเค ทีมต่อไปเมจิก เมจิกเนี่ยเสียผู้เล่นหลักไปสองคนเลยนะคือคนหนึ่งออกใช่ปะ กับอีกคนหนึ่งที่เสียให้บุรีรัมย์ก็คือรู้สึกได้เลยว่าเสียศูนย์นะ แต่ที่เสริมมาใหม่เนี่ยก็ก็น่าสนใจนะคือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็น เป็นตัวหลักที่ว่าเน้นที่ที่เสริมมาใหม่มีใครบ้างอ่ะ ไม่แน่ใจละเออร์ซ่าพาลุยกับ เลอิดมั้ง ก็เออร์ซ่าพาลุยนี่ damage ดียิงดีอ่ะ กับลีดนี่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าคือเสริมมาใหม่ก็ไม่ได้เป็นสไตล์นะยังเป็นสไตล์การเล่นแบบเดิม ก็คือยังทำให้พื้นที่โซนกลางดุเหมือนเดิม เพราะนั้นก็ยัง ตัวผู้เล่นอาจจะดู drop ไปบ้าง แต่ว่าเรายังไม่รู้ไงว่าสองคนใหม่จะเล่นได้ขนาดไหนอะแต่แต่ผมรู้สึกว่าเขากล้าเล่นอยู่ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อเป็นเป็นเป็นคนที่เล่นทีมที่เล่นสไตล์โซนกลางอ่ะก็อาจจะต้องระวังหน่อย เพราะเขายังเล่นเหมือนเดิมอยู่อะไรเงี้ย เอ่อทีมไฟเอ็มเอสซี ยังไม่มีการเปลี่ยน line up นะ ทีมไฟนี่ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วเขาเขาซ้อม line up เนี่ยมานานมากแล้วเป็นปีแล้วมั้งตั้งแต่ตอนที่ตกชั้นไปแล้วเขาก็ซ้อมมาตลอดเป็นทีมที่ขยันซ้อมนะ แล้วก็มันเห็นได้ชัดว่าผลของ ของการขยันซ้อมอ่ะมันมีผลมาถึงวันนี้ เออมันมีผลและจะมีผลต่อไปอีกแล้วก็ความมุ่งมั่นมัน มันชัดเจนมากว่าเขาจะเอาอะไรอ่ะคือรอบนี้เขาเอาแชมป์แน่นอนครับ ทีม top อ่ะ ทีม top ถ้าไม่ระวังให้ดีอาจจะโดนทิ้งห่างเหมือนตอน scrim ก็ได้นะ อ่าทีมต่อไป เอ็ม เอส ซี ก็ไม่เป็นไม่เป็นอะไร up นะแต่ว่าเท่าที่ดูจริงๆแล้ว เอ็ม เอส ซี เนี่ยก็จริงๆมีผู้เล่นระดับ top อยู่นะ แต่อาจจะแบบว่าด้วยการที่มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็เลยไม่มีค่อยไม่ค่อยมีข่าวเท่าไหร่แต่แต่ทีมที่แบบเนี้ย อยู่ๆจะอยู่จะมาก็มานะบอกเลยทีมแบบเนี้ยทีมแบบ เอ็ม เอส ซี เนี่ยอยู่ก็มาก็มานะแต่ว่าประสบการณ์เขาจะช่วยเขายืนระยะได้ ให้ได้ลุ้นไปตลอดได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องดูกันแต่ผมบอกเลยว่าทีมแบบเนี้ยอยู่จะมาก็มาแล้วโหดด้วย เอ่อเลยเลยอีกสี่ทีมมั้งสี่สิบเจ็ด เอส ดับเบิลยู Full Sense และ ดี ดี อันนี้ไม่แน่ใจเรื่อง line up ก็เลยไม่ไม่ขอไม่ขอพูดแล้วกัน แต่บอกเลยว่าประมาทไม่ได้ โอเคข้อเจ็ด ก็คือ รายการที่เพิ่งจบไปนะรายการที่เพิ่งจบไปคือ scrim อ่ะ เอฟ พี เอส scrim ทั้งหมดสามสิบเกม มันคือพื้นที่ที่เหมือนแบบ pre Pro League อ่ะ มันคือพื้นที่ที่แบบว่า เอ่อโอเคเรารู้เราเรารู้กันและการทั้งหมดสิบเอ็ดทีมเดิมนะถูกปะแล้วเราก็มีทีมใหม่ เข้ามาจาก พี ที ซี ทีเนี้ยเราก็ไอ้จากเดิมที่เราคลุมเครือว่าใครลงตรงไหนบ้างใครงัดตรงไหนบ้างอย่างเงี้ย ตรงนั้นนะคือหมดไปแล้วเพราะว่า Pre Pro League เนี่ย รายการ scrim ที่ผ่านมาเนี่ยมันทั้งหมดสามสิบเกมเลย คือมันมันเหมือนกับว่าเราเราได้รู้กันแล้วอ่ะเออมันมันเราได้รู้ปัญหาแล้วอ่ะแล้วก็ได้แก้เกมแก้จุดลงแก้ line move กันพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้น เขาเรียกว่านั่นคือโอกาสที่เรียกว่าเรียนรู้ได้อย่างเต็มอิ่มและ เออเขาเรียกว่าแข่งโปรลีกวันแรกอ่ะมันคือมันไม่มีการเรียนรู้แล้วมันคือการแก้เกมและ และการเล่นแข่งจริงละเพราะฉะนั้นมันคือโหมดจริงจังกันตั้งแต่เกมแรก เออมันมันไม่ได้เหมือนกับว่าเรามาเรียนรู้กันอีกครั้งด้วยแล้วเราแก้แก้อะไรไม่ใช่มันคือโหมดจริงจังตั้งแต่เกมแรกเพราะว่าเรียนรู้กันมามากพอแล้วสามสิบเกมเพราะนั้น ก็คือเกมแรกคือคุณสนุกได้เลย คุณสามารถดูเกมอย่างสนุกได้เลยเขาเขาเจอกันมาแล้วแล้วเนี่ยมันคือการแก้เกม ข้อสุดท้ายข้อข้อแปด อันนี้มันเป็นแรงจูงใจ ที่ทำให้โปรลีกครั้งนี้มันสนุกที่สุด มันคือ มันอาจจะอธิบายไปแล้วแหละแต่ว่าอันนี้มันคือบอกว่า ในเมื่อนักกีฬาทั้งหกสิบสี่คนรวมสำรองก็อาจจะเจ็ดสิบ หรือแปดถึงแปดสิบคนนะรวมสำรองด้วย แล้วก็คนที่เกี่ยวข้อง โค้ช manager analyst อ่าอย่างบางทีมีนักจิตวิทยา อะไรด้วยคือคนที่เกี่ยวข้องอาจจะเยอะมากเจ้าของสังกัด อะไรก็แล้วแต่นะอาจจะเกี่ยวข้องทั้งหมด ในเมื่อมันเป็น e-sport แล้วมีคนเกี่ยวข้องเยอะขนาดนี้ สำหรับ พับจี อ่ะโปรลีกอ่ะมันคือ มันคืออาจจะเป็นอาชีพอาจจะเป็นงานแล้วแต่นะ เพราะฉะนั้น การวัดผลของอาชีพเนี่ยมันคือก้าวต่อไปก้าวต่อไปมันคือ PCS เอเปก เพราะฉะนั้น อันเนี้ยมันก็คือเหมือนการทำงานและวัดผลที่ PCS อ่ะคือคุณจะได้ปีนี้คุณจะทำเงินได้เยอะคุณจะได้ชื่อเสียง คุณจะทำให้สังกัดภาคภูมิใจคุณจะได้อัพเงินเดือนอยู่ที่ตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นนั่นน่ะมันคือแรงจูงใจ และโปรลีกรอบนี้มันเป็นโปรลีกครั้งสุดท้ายของปีแล้วครั้งแรกอ่ะเอาให้ให้ดูภาพนะให้ให้ให้ประมาณว่าให้เห็นภาพครั้งแรกกับครั้งที่สองครั้งแรกมันจะแบบว่า เออมันคงเต็มที่แหละแต่มันยังรู้สึกว่าเออโปรลีกที่สอง ยังมีอยู่ไงถูกปะเนี่ยซึ่งอันเนี้ยมันคือโปรลีกครั้งที่สองแหละซึ่งบางทีมอ่ะครั้งแรกเขาไม่ได้เขาไม่ได้ร่วมนะหมายถึงว่าเขาไม่ได้แข่งโปรลีกหรือครั้งแรกเขาไม่ได้ไป PCS อ่าอย่างทีมบุรีรัมย์ไม่ได้ไป PCS ครั้งแรก ทีมชาร์เปอร์ไม่ได้ไปครั้งแรกถูกปะเพราะฉะนั้นไอแรงจูงใจนั้นอ่ะมันจะมาลง ที่โปรลีกครั้งที่สองนี้ แรงจูงใจนั้นมันจะทำให้ครั้งนี้มันสนุกคือทุกคนจะเต็มที่เอ่ออันนี้ อันนี้ก็จะเป็นบอกเลยว่าในแง่ของคนดูนะถ้าถ้าผมเป็นคนดูนะผมจะสนุกกับมันแน่นอน ก็นั่นแหละครับคือทั้งหมดที่อธิบายไปก็จะเป็นเหตุผลให้โปรลีกรอบนี้ ตึงที่สุดก็ผมก็อธิบายประมาณว่าเหมือน เอามาให้ให้เห็นภาพ ให้เห็นภาพ การแข่งขันนะในมุมของคนทำงานในมุมของคนดูแล้วก็ในมุมของ การที่เราไปสัมผัสนักกีฬาขึ้นมาว่าเขาอาจจะมีแรงจูงใจอะไรต่างกันนะก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ทำใหม่ไหม ทำใหม่ไหม